จากคลิปที่ผ่านมานะคะ
หันไปอย่าหันไปอ่ะแล้วขยับตัวเองขึ้นไปอ่ะไปอีกสองขั้นเองเร็วๆอีกสองขั้นสู้ๆได้ดิ
พี่อ้อยกลัว
มันไม่มีอะไรเลยไม่ต้องหันไปมองอ่ะ
คอมเมนต์เข้ามาว่า ดูแลเพื่อนดีมากเลยนะดีดูแลเพื่อนคนนี้นะคะเขาไม่ใช่เพื่อนหนูดีค่ะ เพราะว่าเขาอายุมากกว่าหนูดีเนี่ยค่ะเกือบสิบปีทุกคน เขาหน้าโกงอายุใครที่มีคนรู้จักแล้วหน้าโกงอายุแบบที่โดนทักเหมือนหนูดีไหมคะถ้ามีอะค่ะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะ จะว่าไปแต่ก่อนเขาก็ไม่ได้ดูเด็กขนาดนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคืออ้วนด้วยค่ะแล้วก็ไม่ได้ผิวพรรณดีแบบนี้ด้วยนะคะอยากรู้จริงๆเลยนะคะว่า เจ๊แกค่ะเขาไปทำอะไร ไปสืบไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่เขาทำอะไร ไปดูกันเลย
อืม อย่างนี้เลย กินง่ายมากนะ เอฟ เอ็ม ดี กินแทนข้าวเช้ากับข้าวเย็นนะจ๊ะ น้ำหนักหายไปทั้งหมด สิบ กิโลกรัม ว้าว ผอมได้จริงอ่ะ เป็นแบบที่พี่หมอซีบอกเลยค่ะ
ที่จะทำโปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี สามเดือนติดต่อกันได้
สามเดือน
เป็นวิธีลดน้ำหนักได้ดีที่สุด ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีที่สุด
และ
และกระตุ้นการสร้างสเต็มเซลล์
รู้อย่างนี้แล้วนะทุกคนเราลุกขึ้นมาทำ challenge ตามเจ๊แกเขาดีกว่าน่าจะได้เด็กๆหุ่นจะได้ดีๆแล้วก็ที่สำคัญเลยคือสุขภาพดีด้วยนะคะเวลาไปกับคนที่อายุน้อยกว่าจะได้มีคนทักแบบเจ๊แกมั่งว่าอุ๊ยมากับเพื่อนเหรอฟังแล้วดีดีอ่ะ ใครเห็นด้วยว่าหน้าเราควรจะโกงอายุเหมือนเจ๊อ้อยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ปะปะ ไปหน้าโกงอายุกัน